สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูกราฟหรือวิเคราะห์กราฟแบบ แบบรวดเร็วนะผ่าน Bitkub นะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกใช้คอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ไม่สะดวกใช้ iPad ทีนี้เนี่ยเวลาจะทำเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาหน้าเทรดก่อนเนาะจะมีหน้าตาประมาณนี้ทีนี้ไปกดมุมด้านบนขวาเนาะจะเห็นเนี่ยเป็นเข้าโหมดกราฟเนาะ หลังจากกดเข้ามาเนี่ยจะมีลักษณะ หน้าตาเครื่องมือประมาณนี้นะเวลาที่จะวิเคราะห์เนาะเรา อ่าสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้เป็น time frame ที่สี่ชั่วโมงนะให้เพื่อนๆมาเลือกด้านบนอ่าตรงเนี้ยตรงที่เป็นเขียน สิบห้า เอ็ม ก็คือ สิบห้า นาทีเป็นสี่ชั่วโมงเนาะ อ่าเราจะเห็นภาพรวมได้ชัดเนาะว่าตอนนี้ราคาดำเนินมาถึงไหนทีนี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ indicator นะ indicator อ่า อาร์ เอส ไอ ทีนี้เนี่ยเวลาจะเลือกให้เพื่อนๆดูด้านบนนะจะเป็นแถบคำว่า compare ใช่ไหมให้เพื่อนๆจับตรงเนี้ยเลื่อนมา ไปด้านซ้ายเนาะอ่าจะเห็นเมนู indicator ทีนี้กดเลือกมันเลย อ่าพิมพ์คำว่า อาร์ เอส ไอ ที่ผมจะใช้ก็คือจะเป็น Stochastic อาร์ เอส ไอ เนาะกดเลือกไปคราวนี้กดกากบาทออกอาจจะขึ้นมาแล้วแต่ที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมันไม่ชัดเนาะสังเกตดูมันจะเล็กมากเลยก็ให้เพื่อนๆกดที่บริเวณเนี่ยลูกศรไอ้ตรงข้างบนนี้ให้มันชัดขึ้นมาเนาะให้มันเข้มขึ้นมาแล้วกดรูปฟันเฟือง กดรูปฟันเฟืองเสร็จใช่ไหมทีนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดอ่า เลือกเนาะเลือกสไตล์อ่าสไตล์ไปตรงบริเวณที่สีน้ำเงินก่อนอ่ะกดไปที่สีน้ำเงิน เลือก thickness แบบสามเนาะความหนาอ่าความหนาระดับสามและส่วนอ่าตรง opacity เนี่ยเลื่อนมาขวาสุดเลยกดโอเค เห็นไหมมันจะเข้มขึ้นแล้ว อ่าประมาณนี้อ่ะก็พอนะน่าจะเป็นตัวเดียวก็พอทีนี้เราก็เริ่มที่จะวิเคราะห์ได้แล้วเนาะเนี่ยหลักๆตอนนี้ก็คือ อ่า ประมาณนี้เนาะทีนี้เราก็ดูในส่วน อาร์ เอส ไอ นะว่าตอนนี้อยู่ในโซนไหนมันจะมีอยู่สามโซนนะหลักๆก็คือล่างกลางบนเนาะถ้าบนเนี่ยก็จะสังเกตว่ามันเป็นส่วนที่ มีการเข้าซื้อเยอะๆเนาะหรือเรียกว่า overbought นั่นเองนะตอนในตอนนี้สังเกตดูว่า ตัว อาร์ เอส ไอ มันมีการพุ่งขึ้นมาเนาะในส่วนของ overbought ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้แหละอ่า ตอนนี้ก็คือพูดง่ายมีการเข้าซื้อนะเข้าซื้ออ่าของ รายใหญ่รายย่อยเยอะพอสมควรนะอาจจะเป็นขาขึ้นของ Bitcoin ก็ได้นะครับหลังจากที่นี่อ่าราคาเป็นขาลงมานานเนาะอ่าก็สังเกตเห็นได้นะอ่าหากเราลองตีเส้น trend line ดูเนาะ อืม ลองลองตีเส้น trend line ดู โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ทำให้เข้มให้มันใหญ่สักหน่อยเนาะ อ่าเป็นเส้นสีอะไรแดงก็ได้ อ่ะประมาณนี้นะก็จะเห็น เอาตลอดก่อนหน้านี้นะเป็นขาลงมาตลอดโอเค และทีนี้พอเราตีเราจะเห็นได้ว่าแท่งล่าสุดที่เพิ่งขึ้นมาเนี่ยมันมีการตัด ทะลุเส้น trend line ขาลงขึ้นไปเนาะก็จะเห็นได้ชัดโอเคครับสำหรับนี้ก็ ขอนะขอจบการอ่า นำเสนอนะวิธีการวิเคราะห์เลยคร่าวๆโดยมือถือนะ ตอนนี้ก่อนนะครับโอเคขอบคุณครับ